ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน อาหารญี่ปุ่น ตรงแบริ่งร้านนี้ ToraYakiniku&Cafe เป็น community mall อยู่ใน community mall ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ก็ร้านก็โอเค แต่ว่าที่ถูกใจเนี่ย ก็คือเนื้อ นี่ อยู่ในเตาปิ้งส่วนหนึ่ง กินไปแล้วอีกส่วนเยอะ แล้วตอนนี้กำลังรอกิน ขอบอกว่าแม่งสุดยอด ผ่านเกินร้อย คือ เรากินได้2ตัวเองเพราะว่า มันเป็นเนื้อฮาลาลนอกนั้นไม่ใช่ ก็เป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย พนักงาน service ดีมาก เช็คให้อะไรให้ ทุกอย่าง
เดี๋ยวต้องชมก่อน
พร้อม
ชมไปที่คุณสุชัยก่อน
ดีมากดีมาก service ดีมาก อันนี้ยอมรับ ตามเรื่องให้เราเช็คให้เรานั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ service เรื่องอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมกินเนื้อกัน อือหือ สุดยอดอ่ะ
นุ่มไหม นุ่มไหม
คือมาวางตอนแรกอ่ะ มันก็ฉ่ำวาวเลย ย่างไปแป๊บเดียวคือสุกแล้วก็มันมีความเงา
น้องคงสงสารเราเห็นแบบ
มันมีความฉ่ำ <laughs> แต่ไม่ได้ปิ้งเองนะมีคนปิ้งให้แล้วก็สบายไปกินอย่างเดียว อร่อยอ่ะ อันนี้คือน้ำจิ้ม
นี่แล
น้ำจิ้มมันค่อนข้าง หลากหลายมีหลายแบบนะ น้ำจิ้มเนื้อน้ำจิ้มอะไรก็บ้านไปซีฟู้ด ซูชิ เมนูเยอะแยะ นี่ ดูความฉ่ำมันเห็นไหม เราไม่ได้โม้ กินโชว์หน่อยดิ
มาใหม่มาใหม่อุ้ยเดี๋ยวนี้ร้อนๆอยู่เลย
เอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกปากหนาขนาดเนี้ย
โอ้โห ปากหมาหรือปากหมา
ทั้งหนาทั้งหมา กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยจะได้รู้ถึงความอร่อยอร่อย ความนุ่นลิ้น
คือดูเขาหั่นคือหั่น
ละมุนเนาะ ฮะ
แต่เวลาหั่นหนาแต่เวลาเคี้ยวไปแล้วมันนุ่มมาก
นุ่มใช่ไหมติดร่องฟันไหม
ไม่ติด
<laughs> ไม่ติดร่องเยี่ยวยัง ซีฟู้ดมาเรื่อยๆ เขาเสิร์ฟดีคือเสิร์ฟไม่ได้แบบโอ้โหเราสั่งอะไรเขาต้องเอามาให้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาสั่งแบบเขาเรียกว่าเนี่ย
ทยอยมา
ตัวอย่างละสองอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบกินได้เรื่อยๆแล้วมันไม่เปลืองของไง แล้วมันดูแบบพิถีพิถันดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบโอ้โห จะแดกอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะกินอีก เรามาดู กินชิ้นที่สองไม่ใช่สิอีกหลายหลายชิ้นเลย อือหือ อร่อยอ่ะ โม้ป่ะ ที่เนี่ยอยู่ที่ลาซาน อยู่ใน community mall นี่แหละไม่รู้ชื่ออะไรยังไม่ได้ ก็อยู่ที่ร้านตามชื่อที่บอก ไม่แน่ใจว่าเปิดมานานแล้วหรือยังนะจังหวะเราเจอพอดี
มาแล้ว
อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราก็โอเคน่าสนใจ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษ Happy birthday to you ของคุณชาย
ชายวัยจะ50แล้วคุณชาย
อือหือ ยัง handsome อยู่เลยพร้อมขย้ำว้า
Hand up บอดี้ไม่ hands up
พร้อมเติบ พร้อมจะเป็นพ่อพันธุ์ไหมคะ
พร้อมตั้งนานแล้ว
อือหือ เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีแล้วก็ต้องเป็นผู้นำที่เยี่ยมเป็นได้ไหมคะ
เป็นมาตั้งนานแล้ว
ช่วยแบกท้องกูด้วยนะ <laughs> โดยรวมที่นี่เป็นไงเบื้องต้น
โอเคนะ
ถูกใจเนื้อถูกใจบริการถูกใจอาหารทุกอย่าง
นี่ไอ้แซลมอนยำหมูอ่ะ
บาย บ๊ายบาย